ขอนิสัยตามพระวินัย ตามพระวินัยเมื่อเราบวชยังไม่ถึง5 พรรษา เมื่อไปอยู่กับ ครูบาอาจารย์วัดไหนที่ว่าถือว่า จะเป็นครูบาอาจารย์เราได้ต้องขอนิสัย ถ้าไม่ขอนิสัยปรับอาบัติทุกกฎ ถ้าว่าเข้ามาดูแล้ว นิสัยไม่ตรงกันคิดว่าไม่สามารถที่จะเป็นครูบาอาจารย์เราได้ก็รีบหนีไม่ให้อยู่ ถ้าขืนอยู่ไปโดยที่ไม่ขอนิสัยปรับอาบัติทุกกฎ ขอนิสัยก็เป็นอากัปกิริยาอาการที่พึ่งพิงอิงอาศัย เราเป็นผู้น้อยก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่อาศัยการแนะนำสั่งสอนให้มอบตัวเป็นศิษย์ เพื่อจะให้ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนได้ ตามการหรือตามความเหมาะสม ก็เป็นการพึ่งพิงทางการเป็นอยู่ด้วย ตลอดถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยถึงอาหารการบริโภคปัจจัยสี่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยครูบาอาจารย์ ในเมื่อครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันต้องอาศัยศิษย์ใน เรื่องหนึ่งเหมือนกัน ต้องอาศัยศิษย์ดูแล ช่วยเหลือ กิจที่จะต้องทำ ในส่วนตัวและส่วนภายในวัด จะต้องบอกให้ศิษย์ช่วยกันทำ สรุปแล้วก็คือศิษย์กับอาจารย์ เป็นการพึ่งพิงอาศัยกันเหมือนพ่อลูกอย่างนั้นล่ะ ในพระวินัยนะ ถ้าเราศึกษาในจุดนี้แล้วพระพุทธเจ้ามีจุดประสงค์ เหมือนกับพ่อลูก ต้องอยู่ด้วยกัน พ่ออาศัยลูกยังไงลูกอาศัยพ่อยังไงลักษณะอย่างนั้น คือให้มีน้ำใจต่อกันมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ให้มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันคนละแง่คนละมุม พ่อสงเคราะห์ลูกยังไง ลูกช่วยเหลือพ่อแม่ในครอบครัวอย่างไร นี่แหละจนกว่าจะถึง5 พรรษาต่อไปเราก็เป็นอาจารย์ เป็นผู้แนะนำสั่งสอน ลูกศิษย์ลูกหาต่อไปตามขั้นตอนอันนี้คือพระวินัย มันต้องมีน้อยซะก่อนยังค่อยใหญ่ ถ้าว่าเราบวชเข้ามาแล้วพระโลภพระใหญ่เสียเลย ก็ไม่รู้จะสอนยังไงต่างคนต่างใหญ่ก็เลยกฎระเบียบทำวินัยก็หมดไปโดยปริยายเพราะว่าไม่ได้การศึกไม่ได้เรียนตามพ่อกอตามครูมานะ เพราะนั้นพระวินัยจุดนี้ก็ จำเป็นและสำคัญ ในการขอนิสัยของพระที่บวชใหม่นะ แล้วก็พร้อมกันวัด ของเราที่พระใหม่ หมู่พวกเพื่อนที่เป็นพระเก่าก็ช่วยดูนะ วิทยุ MP3 องค์ไหนที่เข้ามาใหม่ ที่จะให้ศึกษาเทปซีดีของครูบาอาจารย์ เทปซีดีของผมวันนั้นแหละก็จัดให้เอาไปฟังนะ แต่ถึงยังไงก็ตามพระใหม่เมื่อเอาไปฟังแล้วจะไปฟังเพลงไม่ได้นะผมไม่ได้ตัดวิทยุออก เราไม่ให้ฟังเพลงในวัดนี้ เราฟังมาจนพอแรงแล้วอย่าไปฟังเพลงนะ ถ้าองค์ไหนก็ตาม ถ้าผมรู้ว่า เปิดเพลงขึ้นมาภายในวัดเสียงดังภายในวัดเนี่ย ผมจะไม่วินิจฉัยว่าองค์นี้ผิดองค์นี้ถูกเจตนาหรือไม่เจตนา ผมจะต้องให้หนีจากวัดในเดียวนั้น อันนี้ให้หมู่พวกเพื่อนฟังเอาไว้ เพราะพระกับเสียงดนตรีเสียงเพลงไม่ใช่เรื่องของพระขนาดศีลแปด ก็ยังผิดศีลอยู่แล้ว ศีล227เนี่ย มันจะมัวหมองขนาดไหน ถ้าพระได้ลงฟังเพลงแล้ว เพราะนั้นห้ามฟังเด็ดขาด ให้ฟังธรรมะ ที่เอาให้ฟังนั่นก็คืออยากจะให้ฟังซีดี MP3 ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษา ที่เอามาให้ฟังจากนั้นก็ให้ฟังเทศองค์หลวงตา เราฟังได้ในวัดของเราหลวงตาเทศทั้งวันทั้งคืนเลยอันนี้อยากจะให้หมู่เพื่อนได้ฟังได้ศึกษาเพราะว่ามีแนวทางเวลากลางคืนหลวงตาจะเทศธรรมะภาคปฏิบัตินี่ ดีมากถ้าว่าเราเปิดฟัง ถ้ารู้จักวิธีการฟังไม่ใช่แต่หลวงองค์หลวงตาองค์เดียว มีครูบาอาจารย์หลายๆองค์ ที่เขาออกทางสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนที่ออกจากวัดป่าบ้านตาด เนี่ยถ้าว่าเรารู้จักใช้เราจะรู้จักฟังจะเกิดประโยชน์แต่ถ้าว่าเราได้ MP3 มาแล้วได้วิทยุมาแล้ว เหมือนกับติดความโง่เข้าไปอีก ติดความโง่ไงคือไปฟังเพลงเนี่ย ไปฟังเพลงไปฟังดนตรีไปฟังละคร ไปฟังเรื่องที่ซึ่งไม่เป็นเรื่องใช้ไม่ได้นะอย่าให้ผมได้รู้ได้เห็นนะ ถ้าหากว่าองค์ใดก็ตาม ถ้ามันโผล่ออกมาแล้วแพบออกมาแล้วองค์นี้ฟังเพลงนะหลวงพ่อนะ นิสัยไม่ดีนะเนี่ยผมจะไม่เลี้ยงไว้ไม่ให้อยู่ในวัดนะให้ออกจากนอกวัดทันทีเพราะจิตใจมันออกแล้วจะให้อยู่ในวัดทำไมนะ ผมจะให้ออกจากวัดทันทีออกจากวงกรรมฐาน วงกรรมฐานนี่ต้อง เป็นผู้รอบคอบ พิจารณาถึงความเกิดความเสื่อม ของการเป็นอยู่อยู่เสมออันนั้นแหละคือกรรมฐานพระกรรมฐานต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าจะฟังเสียงร้องรำทำเพลง ร้องรำทำเพลงเราเคยฟังมาจนพอแรงมันได้อะไร เมื่อเข้ามาบวชเราก็ต้อง ฝึกหัดทางจิตภาวนาศึกษาธรรมะปฏิบัติ มันจึงจะถูก เพราะนั้นให้หมู่พวกเพื่อนทุกองนะอันนี้คือการย้ำเตือนของผม เดี๋ยวนี้เครื่อง MP3 ที่ได้มาก็หลายเครื่องนะ ขอให้หมู่พวกพระเก่าให้ช่วยสงเคราะห์หมู่พวกเพื่อนที่มาใหม่ไม่ต้องหวงเอาไว้หรอกของใช้ คืออยากสิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์สำหรับหมู่พวกเพื่อนก็เอาแบ่งเฉลี่ยกันไป ให้ไปฟังเพื่อการศึกษา สรุปแล้วก็คือพวกเราได้ศึกษาแล้วก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นพรรคเป็นพวก เป็นพุทธบริษัทสี่ของพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ถ้าศึกษาธรรมะเข้าสู่จิตใจแล้วเพราะนั้นพวกเราเข้ามาเนี่ยก็มาเพื่อการศึกษา ไม่ได้มาเพื่ออย่างอื่น การศึกษาก็อาศัยการได้ยินได้ฟัง แล้วก็การเห็น ตาเห็นหูได้ยิน ใจพิจารณาสำนึก ว่าสิ่งควรไม่ควรอย่างไร นี่ผู้มาศึกษาต้องเป็นอย่างนั้น สรุปแล้วก็คือให้เป็นผู้รอบคอบ ไปเห็นสิ่งใดก็ตาม อย่าเพิ่งไปชมอย่าเพิ่งไปตำหนิเขา ต้องดูเหตุและผลเสียก่อน ถ้าว่าเราไปเห็นเขาแล้ว ยังไม่ได้ถามอะไรตำหนิเขาก่อนแล้ว อันนั้นแปลว่าความโง่ ความโง่อยู่ในจิตใจของเรา ไปเห็นเขายังไม่เท่าไหร่ชมเขาแล้ว อันนี้ มันก็เป็นความโง่อีกประเภทหนึ่ง ศรัทธาอีกประเภทหนึ่ง ไม่ได้ซักไซ้ไล่เลียงเหตุและผล เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้เห็นได้ยิน สิ่งใดก็ตามเราต้องศึกษา ไตร่ตรองเหตุและผลในสิ่งนั้น ให้รอบคอบให้รอบคอบซะก่อน จึงค่อยเชื่อจะค่อยปักใจเชื่อ อันนี้ สรุปแล้วก็คือให้ใช้ปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเหตุมีผลของเขาในตัวของเขาแต่ว่าเหตุผลนั้น จะไปในทางไหนเท่านั้นเอง ไปในทางต่ำหรือไปในทางสูง ไปในทางดีหรือไปในทางชั่วไปทางบุญหรือไปทางบาป มันมีเหตุผลของเขาโดยกันทั้งนั้นแหละเพราะนั้น เราต้องศึกษา ต้องถาม ในเรื่องนั้นๆวันนี้ก็เป็นวันอุโบสถ เดือน5 เพ็ญ ถ้าจะตามไม่จริงก็เป็นเดือน6 เพ็ญนั่นแหละปีวันนี้ แต่ว่าปีนี้เป็น8 2 หนก็เลยย่นลงมาเป็นเดือน5 เพ็ญนะ เป็นเดือน5 เพ็ญวันนี้ ตามไม่จริงถ้าจะว่าไปก็คือเดือน6 เพ็ญเก่า แต่ว่าปีนี้เป็น8 2 หน ก็เลยย่นเป็นเดือน5นะ เป็นวันพระเป็นวันอุโบสถของพวกเรา สวดปฏิโมกข์จบลงจากครูนี้อันนี้ก็คือศีลของพระ ศีลของพระที่พวกเราได้ทบทวนทุกวันอุโบสถ เพื่อให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ทบทวน แต่ตามไม่จริงพวกเราฟังพระปฏิโมกข์คงจะไม่เข้าใจเพราะว่า สวดเป็นภาษาบาลีแต่ถึงยังไงก็ตามอันนี้คือสวดเรื่องของศีล เป็นคำพูดเรื่องของศีลเพราะนั้นพวกเรา ในเมื่อไม่เข้าใจพวกเราควรจะศึกษา ว่าที่สวดลงสักครู่นี้ เราจะได้ศึกษาที่ไหน ศึกษาในพระปฏิโมกข์ พระปฏิโมกข์ มีด้านหนึ่งอัดด้านหนึ่งแปลมีอยู่ ทุกวันนี้มีหนังสือพระปฏิโมกข์แปลมี จากนั้นถ้าเราจะ ให้เข้าใจก็คือไปอ่านนวโกวาทอันนั้นคือพระวินัยบัญญัติ ก็อยู่ในศีล227พระเหมือนกัน ถ้าเราอยากจะอ่านให้ละเอียดกว่านั้นอีก ก็ดูวินัยมุกเล่มหนึ่ง อันนั้นอธิบายขยายความ ที่ พระวินัยพูดที่ย่นย่อพูดเป็นสั้นๆจากว่าเราอยากจะรู้ต้นตออีกว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยตัวนี้เพราะอะไร ให้เราไปศึกษาพระไตรปิฎก5 เล่ม เล่มใหญ่ พระไตรปิฎกเล่มใหญ่ อันนั้นจะพูดในรายละเอียดมาก ถ้าพวกเราอยากจะรู้สิกขาบทที่หนึ่งเป็นมาอย่างไร ใครเป็นผู้กระทำผิด แล้วทวิ อนุทวิมีกี่สิกขาบท เราจะได้ศึกษา1 2 3 4 5จนถึง227ข้อนั้นพระพุทธเจ้าบัญญัติ ที่ไหนอย่างไรกับพระสงฆ์กลุ่มไหน พวกเราจะรู้ในรายละเอียด แต่พวกเราอ่าน ในพระวินัย ที่สิกขาบทย่อๆเนี่ย พวกเราอาจจะไม่ เข้าใจหรือว่าอาจจะไม่สนิทใจหรืออาจจะ ทำไมพระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนี้ไม่เห็นจะมีเหตุผลอะไร แต่ถ้าว่าพวกเราไปศึกษาต้นตอแล้วโอ้ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เองพระพุทธเจ้าจึงได้บัญญัติในยุคสมัยนั้น แต่มาถึงยุคสมัยหนึ่งที่บัญญัติไปแล้ว ไม่จำเป็น เพราะแต่ละยุคแต่ละสมัย การใช้วัตถุนั้นแตกต่างกัน เพราะนั้น ถ้าไม่จำเป็นเราจะถอนก็ไม่ใช่ ยุคต่อไปภายภาคหน้าอาจจะจำเป็นก็ได้ เพราะนั้นพระวินัยจึงคงไว้ ไม่มีใครไม่มีให้ถอน ในพระวินัยว่าอย่าถอนสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ สมาทานตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว นี่แหละ คือไม่ให้ถอน แล้วก็ให้สมาทานตามปฏิบัติตาม ศึกษาเอาไว้ แต่ถ้าว่าพระพุทธเจ้าถ้าสมมติว่านะผมคิดว่านะ อันนี้เป็นความคิดของผม ผมคิดว่าเมื่อพระพุทธเจ้าถ้าว่ายัง ทรงพระชนอยู่ถึงยุคสมัยนี้นะ พระพุทธเจ้าก็คงจะบัญญัติวินัยหรือศีลของพระเนี่ย คงจะถอดถอนเรื่องราวต่างๆที่ในพระวินัยเพราะยุคนั้นสมัยนั้น จำเป็นและสำคัญมาถึงยุคนี้สมัยนี้ มันอีกยุคหนึ่ง คงจะบัญญัติวินัยในยุคนี้สมัยนี้ สำหรับให้พระสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติตาม มีมากในพระวินัยที่จะต้องบัญญัติสิกขาบทในยุคนี้สมัยนี้ ผมว่าต้องมีแน่เพราะว่าบัญญัติตามยุคสมัยแต่ถึงอย่างไร เราก็ต้องคิดดูว่า พระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้สมัยนั้น กับยุคสมัยนี้มันขัดกันไหม ถ้าหากว่ามันขัดกันขัดแย้งกัน เราก็ต้องปฏิบัติตามต้องยึดหลักพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ก่อนนั้น นำมาประพฤติปฏิบัติ แต่ถ้าว่ามันไปกันได้ ก็ไม่ขัดกัน ก็ยึดตามนั้น อันนี้พระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกรุ่นหลังเขาอยู่จัด ไว้ในมหาประเทศสี่ คืออนุโลมตาม ยุคสมัย อันนี้ก็ให้พวกเรา เมื่ออ่านศึกษาในพระไตรปิฎกแล้วให้พวกเราให้วิเคราะห์อย่างนั้น แต่ในนั้นท่านก็วิเคราะห์อยู่แล้วในเชิงวิเคราะห์มีมาก ในหลักพระวินัยของพระสงฆ์ สรุปแล้วก็คือ พวกเราท่านทั้งหลายที่ได้บวชมาในพระพุทธศาสนา ก็ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นพระที่ดีนะ อย่าให้ พี่น้องประชาชนญาติโยมเขาที่ทำบุญทำทานอย่าให้เขาแปล้วใจมางั้นเถอะ อย่าให้เขา ตำหนิเราได้ ให้เราอยู่ในกรอบของหลักพระธรรมวินัยไม่ใช่บวชเข้ามาแล้ว ทำตนเหมือนกับฆราวาส พอเขาไปเห็นแล้วก็กราบไม่ลง ยกมือไหว้ไม่ลง พอเห็นพระประพฤติตนไม่ดี ผมก็ได้ยินหนาหูมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นพระป่าพระดงอย่างที่ผมพูดนั่นนะ เรื่องที่ไม่ดีไม่เหมาะไม่สมไม่ควรอย่าให้มีอย่าให้เกิดขึ้นภายในวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างพระกรรมฐานของพวกเราท่านทั้งหลายให้เข้มงวดกวดขัน อย่างพระบางวัดเนี่ยญาติโยมผมก็ได้ยินเมื่อเร็วๆเนี่ย ถือถังสังฆทานไปเพื่อจะถวายพระ พอเข้าไปเห็นพระ <laughs> ล้อมวงเตะตะกร้อกันว่างั้นเถอะ อย่างนั้นก็มี พอเห็นอย่างนั้นไม่รู้จะถวายยังไง ถือถังสังฆทานกลับบ้าน อย่างนี้เป็นต้นผมว่านะ ไม่ควรจะมีในวงการพระพุทธศาสนา อุปัชฌาย์อาจารย์ครูบาอาจารย์น่าจะใส่ใจ ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่เหมาะไม่สมไม่ควรก็น่าจะว่ากล่าวตักเตือนแนะนำศิษย์ของตนเองวัดในวัดของตนเองสิ่งไหนที่มันไม่ถูกไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ก็ควรจะว่ากล่าวแนะนำสั่งสอน พระลูกศิษย์ลูกหา อย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้เน้อลูกหลานเน้อ อันนี้เราเป็นพระแล้วนะเราอาศัยชาวบ้านเขาบิณฑบาตฉัน ถ้าว่าลูกหลานทำตัวอย่างนั้น ไม่ว่าท่านว่าเรา เราก็ทำบุญยากเหมือนกันนะถ้าว่าพระประพฤติออกนอกรีดนอกรอย พระมาอยู่ในศีลในธรรม เขาทำบุญเขาก็อยากจะได้บุญเพราะว่า เครื่องไทยธรรมของเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะได้มาเนี่ย เขาทำงานแล้วทำงานอีกจบแล้วจบอีก เพื่อจะทำบุญกับพระสงฆ์ผู้มีศีล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่พวกลูกหลานพระเณรทำตัวไม่ดี อย่างเนี้ยก็ทำให้เขา แกล้วใจเขาหมดศรัทธา ถ้าเป็นพ่อแม่ของเราก็เหมือนกันถ้าต่อไปภายภาคหน้าล่ะถ้าลูกหลานไปทำการทำงาน ถ้าเห็นพระเณรอย่างพวกเราประพฤติอยู่อย่างเนี้ย พวกเราจะกล้าทำบุญไหม พวกเราจะทำบุญทำทานไหม ถ้าไม่กล้าทำทานก็แสดงว่าตัวของเรานี่แหละทำลายพระพุทธศาสนา ทำลายความเชื่อถือ ทำลายว่า เราไม่เชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราไม่เชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในเมื่อเราไม่เชื่อเราจะอยู่ไปทำไม เราก็ลาสิกขาไปซะ ไปเป็นฆราวาสซะไม่ควรจะทำให้ศาสนาเสื่อมเสียหาย ผมว่าเนี่ยน่าจะเตือนเปล่าอย่างนั้น ถ้าว่าอยู่ก็ต้องอยู่ในกรอบของศีลธรรม ถ้าอยู่ไม่ได้ ฆราวาสเขาก็เปิดไว้อยู่แล้วเขาไม่ได้กีดกันอะไร ทำไมจึงมาเหยียบย่ำทำลายพระพุทธศาสนาให้เสียหายเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะที่ผมพูดให้ฟังนะ ผมไม่พูดให้พวกเราทั้งหลายคิดนะ ถ้าหาคนดีไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวตายคนเดียวเกิดมาคนเดียวตายคนเดียว ถ้าหาหมู่ไม่ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าว่านะ ถ้าหาว่าถ้ามีหมู่ได้ก็ดีถ้าหมู่มีศีลไม่ธรรม ถ้าหาหมู่ไม่ได้อยู่คนเดียวแต่อย่าทำความชั่ว อยู่คนเดียวด้วยแต่ทำความชั่วเด้อนั้นแย่ อยู่คนเดียวแต่ไม่ให้ทำความชั่วอยู่คนเดียว พยายามสั่งสมคุณงามความดีอยู่ไว้ในใจตลอดอันนั้นละเลิศประเสริฐเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ เป็นพระในพระพุทธศาสนาแล้วผมอยากจะให้เข้มงวดกวดขันกับตนเองสิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำ ทำไปแล้ว ถ้าว่าพี่น้องญาติโยมพ่อแม่ของเรามาเห็น หรือว่าตัวของเราเห็น ถ้ากระทำอย่างที่พวกเราทำเนี่ย เรานับถือเลื่อมใสไหม ให้ถามตัวเอง ถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าไม่นับถือเรากราบไม่ลงถ้าพระอย่างทำอย่างเราเนี่ยอย่างนี้แปลว่าเราใช้ไม่ได้แล้ว เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะวันนี้เป็นวันอุโบสถ เป็นวันสวดพระปฏิโมกข์ผมก็เลยพูดเรื่องศีลาจารวัตร การเป็นอยู่ของพระของเณรของพระสงฆ์ของพวกเรา ให้เข้มงวดกวดขันผู้ใหญ่ผู้น้อย ให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันนะสิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าทำเพราะทุกวันนี้หนาหูขึ้นเรื่อยๆในสิ่งเหล่านี้ ผมเองผม เป็นพระ มีอายุพรรษาขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันเมื่อได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านั้นหนาหูขึ้นเรื่อยๆอย่างทุกวันนี้นะเอาต่อนนี้ไปสวดท้ายพระปฏิโมกข์